คุณผู้ชมครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีมาเลเซียสั่งปิดประเทศ สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับเราพาไปดูบรรยากาศชายแดนไทยมาเลเซียหนึ่งวันก่อนที่จะมีการปิดประเทศนะฮะเป็นอย่างไรกันบ้างติดตามกับคุณฟายีรายีเจและครับ
บรรยากาศด่านสะเดาจังหวัดสงขลาประชาชนชาวไทยและชาวมาเลเซียต่างเดินทางเข้าออกอย่างคับคั่งในวันนี้หลังจากนายกรัฐมนตรีมาเลเซียประกาศมาตรการขั้นสูงสุดปิดประเทศเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตลอดทั้งวันนี้ชาวไทยและชาวมาเลเซียต่างทยอยเดินทางเข้าออกณด่านสะเดาจังหวัดสงขลาอย่างคึกคักกว่าทุกวันที่ผ่านมาเนื่องจากของใช้จำเป็นและเครื่องอุปโภคบริโภคฝั่งมาเลเซียขาดตลาดข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่สำเร็จรูปจึงขายดีเป็นพิเศษ ชาวมาเลเซียคนนี้บอกว่าหลังจากทราบข่าวการปิดประเทศชาวมาเลเซียต่างให้ความร่วมมือตามมาตรการที่รัฐบาลประกาศ และคงส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ในช่วงนี้แต่เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคทุกคนต้องร่วมมือกันเพื่อให้ผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้
Tapi walau macam mana pun uh, pada apa ni uh, warga-warga negara yang berada di luar negara tu kena baliklah. Kita tak benarkan negara luar masuk ke Malaysia. Tapi kalau yang warga negara Malaysia tu patutlah balik ke Malaysia. Sebab apa kita tak nak nanti kalau ada apa ke uh, apa bencana yang berlaku di sana, tak ada rawatan ataupun banyak masalah lah kepada warga negara uh, tempatan kan. Jadi kalau ikut tu warga negara luar tu memang kita tak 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 patut masuk lah kan.
เจ้าของร้านในอำเภอสะเดาบอกว่าการปิดประเทศของทางการมาเลเซียจะส่งผลกระทบต่อบรรยากาศการค้าบริเวณชายแดนแต่ต้องยอมรับสถานการณ์เพื่อให้ทุกอย่างดีขึ้น
กระทบมากเลยครับปกติก็จะไม่ค่อยมีคนอยู่แล้วครับและยิ่งประกาศอย่างนี้มาเลก็ไม่สามารถ ออกมาได้ถ้ากลับเข้าไปก็คือไม่สามารถออกมาได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ด เขาเนี่ยเหมือนที่เห็นในบรรยากาศทั่วๆไปนี้ก็คือเขาซื้อแล้วก็กลับแต่เขาไม่สามารถออกมาได้ คนที่มีอยู่สามารถเข้าไปได้ แต่ว่าตอนนี้ที่กลับเข้ามาคือไม่มีแล้ว อุปโภคบริโภคก็คือมาม่าครับวันนี้ขายดีหน่อยเพราะมาเลเริ่มกักตุนเหมือนกันเหมือนฝั่งไทยเนี่ยครับ
นายจารุวัฒน์เกลี้ยงเกลาผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้เรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อรับมือกับการปิดประเทศของทางการมาเลเซียพร้อมวางมาตรการควบคุมการแพร่ระบาดของโรคบริเวณชายแดนซึ่งการปิดประเทศของทางการมาเลเซียหลังเที่ยงคืนของวันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อการเดินทางกลับของชาวไทยที่อาศัยในมาเลเซียที่ซึ่งได้เตรียมรับมือการเดินทางกลับเข้าประเทศและทุกคนต้องผ่านการคัดกรองโรคด้วย
ผมคิดว่ามาตรการก็ยังคงคงมีความเข้มข้นเพราะว่าการที่มาเลเซียปิดประเทศเนี่ยเขาห้ามเฉพาะคนของเขาเข้ามาในประเทศไทยแต่เขาไม่ห้ามคนสัญชาติอื่นที่เข้ามาในประเทศไทยเพราะฉะนั้นคนสัญชาติอะไรที่ยกเว้นมาเลเซียที่อยู่ในประเทศมาเลเซียเนี่ยเขามีสิทธิ์เดินทางออกนอกประเทศได้ตลอด
เการปิดประเทศของมาเลเซียซึ่งห้ามประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าออกประเทศ ย่อมส่งผลให้บรรยากาศการค้าการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้หลังจากนี้ซบเซาลง แต่น่าจะเป็นผลดีต่อการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้ยุติลงได้ ฟายีรายีเจและรายงานจากด่านสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ